เอาถึงบ่แก้เชือก แก้เชือกติหืแก้
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกครั้งนะคะ กับเราช่องพังปีใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แม่ๆก่อนจะชมคลิปนะคะ เบิงเบิงเบิงปีปีความพยายาม สิเข้ามาหาน้อง <laughs> พี่น้องเอ้ยเบิงแน่ยันขากโอ้ยนอสิพังหัวเข้ามา ดูดูดูค่ะ ความพยายามความพยายาม อืม อืม ความพยายามนะคะ อยากจะเข้ามาข้างในมาหาน้องหาแม่ จะพังรั้วแล้ว เอาละ เอาหนามาบ่ได้ก็เอาขาหลังก็ได้ตัว พังแท้มือนี้เอาพังแท้ ช้างพังนะคะ ช้างพัง เอาเอาเอา <laughs> โอ้ยเนาะ นั่น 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 อืมเบิ่งเบิ่งนอนละบัดนี้ เอา เอานอนเอาละบัดนี้พี่น้องเอ้ย เอา เอา เอาถึงบ่แก้เชือก แก้เชือกติหืแก้เชือกอืมเบิ่งแม่เพิ่นก็หันหน้าไปหาลูก <laughs> กวมพี่อันกวมน้องไว้แล้วบัดนี้กวมน้องใบเข้าไปแล้ว อืม อืมโอ้ยเนาะให้น้องหายดีก่อนลูกน้องกำลังสิหายดี น้องกำลังสิหายดี น้องหายดีก่อน เอาขาซ้ายขาขวาอยู่นี่ล่ะ เออ นี่แน่ นี่แน่โอ้สั่นตึดๆเลย นี่แน่ จะออกไม่ออก เออ นี่แน่ ขาดแต่มองหันบ่เหลือ พังแท้บ่เหลือถ้ายาวกว่านี้จักหน่อยถึง เอ่อ เมื่อกี้นะคะ แม่ๆของพี่บัวนะคะ โอ้ มาเยอะเลยนะคะ มาหาน้องนะคะ ใบข้าวนะคะ แม่แม่บอกว่าไม่กล้ามาเมื่อวาน สัมผัสน้องๆช้างเยอะนะคะ ก็เลยไม่กล้ามา ก็เลยมาตอนเช้านะคะ ก่อนจะพาพี่บัวไปเล่นน้ำนะคะ ก็ขอบคุณแม่ๆนะคะ ที่รักและเอ็นดูนะคะ ครอบครัวพี่ปีนะคะ แม่ๆก็มารับขวัญหลานน้อยนะคะ ขอบพระคุณหลายๆจ้า เอ่อเสียเสียดายแม่สมบ่ได้ถ่ายคลิปเพราะว่า พอเจมก็ไปตัดหญ้าบ่ทันมานะคะมันก็เลย โอ้โหแบบ ปลื้มใจมากๆเลยนะคะ ตื้นตันใจจนพูดอะไรไม่ออกเลย นั่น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 ความพยายามความพยายาม มือมือดึงไม้แล้ว มือดึงไม้แล้ว อยากเล่นอยากเข้ามาแล้ว น้อยๆนี่หูคว่ำละเด้อค่ะปูที่นอนให้เดินง่ายๆเข้ามานอนเลยนะคะเวลาง่วงนะคะ เดินเข้ามานอนเลยนะคะ อ่าชินแล้วนะคะเริ่มชินกับที่นอนแล้วถ้าไม่ปูให้ง่วงแค่ไหน <laughs> ก็ไม่ยอมทิ้งตัวลงนอนเฮ้ย ฉลาดคักเพิ่นได้นอนในที่นอนแล้วเพิ่นนิ่มเด้เนาะ เพิ่นก็ติดใจตัว ดีนะตอนแม่แม่มาหนูตื่นรับแขกอ่าเมื่อวานไปเกียบมาหนูนอนอย่างเดียวค่ะ <laughs> แต่วันนี้หนูตื่นรับแขกค่ะหนูตื่นพอดีค่ะ แม่แม่พี่บัวมานะคะพอดีเลยนะคะ หนูก็เลยสลึมสลือไม่ได้เดินมารับแขกนะคะ พอแม่แม่ไปหนูก็นอนต่อ สุดยอดสุดยอด นั่น นั่น เล่นบักไล่อันเสกไส้แล้วนี่ เอาแล้ว นั่น นั่น โวยวายแล้วเขามาบ่ได้พี่น้องเอ้ย แม่แม่ดูเอาเด้อลูกสะใภ้นี่ลูกสาวนี่ โอ้ย <laughs> เข้ามาหาน้องหาแม่บ่ได้เสกไส้เลยว่ะ โวยวายแล้ว อืม อยากไปน้ำผู้บ่าวบอไปเล่นน้ำไปบอผู้บ่าวไปแล้วผุนผู้บ่าวไปกันน้องโน่แล้ว ตัวเล็กก็นอนเฉยเลย หลับปุ๋ยนะคะแม่เขาก็ยืนเอ่อคอมไว้นะคะ กลัวกลัวว่าลูกจะเป็นอะไรนะ เห็นพี่ปีสิดื้อเขามาหาน้องตั้งนี่ก็หวงคนหน่อยอยู่ <laughs> ยืนความไว้ นั่นนั่น นั่น พูน อืม พี่สาวโวยวายละเด้อใบเข่าเอ้ย อีหลานอนอาปากจองปองอยู่ ขี้ดินแม่ไงเอ้ยเนาะ ดินแม่ไงเข่าตาเข่าปากเบิด บรรยากาศดีนะคะวันนี้ คึมคึม พายุยังอยู่นะคะพายุยังไม่ออก ไม่รู้ว่าจะถึงวันไหนนะนี่ บ่ได้เบิ่งข่าวสารเลยพี่น้อง แม่แม่ท่านใดรู้ข่าวรู้ข่าวเรื่องพายุก็แจ้งมาบอกในเด้อค่ะสิได้ระมัดระวังไว้ อืม ยืนเฮ็ดโจโลอยู่พุ่นบ่ได้เข้ามา ตาลิโตนแท้โอ้ยฝุ่นไงมาหาแม่เลย หลับปุ้ยเลย นอนนอนเอาเนื้อเอาหนังน้องใบเข่าวะ หนูนอนเอาเนื้อเอาหนังจ้า อืม นอนดีคักยามกะเว้น ยามกลางคืนบัดนี้ก็กวนแม่บ่นอนง่าย ยามกะเว้นนี่หลับปุ้ยนะ อืม แม่ตายก็ง่วงนอนแล้วค่ะ ยืนหลับแล้วนะแม่แม่ อืม หนูขอนอนนะคะ บรรยากาศดีวันนี้ หนูจะนอนได้ทั้งวันเลย อากาศเย็นเย็นว่าสัน นอนมื่นตาอยู่เด้ค่ะนั่นมื่นตาอยู่ อืม หนูนอนลืมตา ดูท้องแม่อุ๊ยหย่ำปากเจาะเจาะเจาะ อ่า พอดะ ฝันว่าได้กินหยังน้อคือหย่ำปากน้อ หืม ฝันว่าได้กินหยังคะ หงำหงำหงำเลย เออ งำงำงำ เอ้ยช่วงนี้สาวใบขาวเฮามีแต่นอนกับนอนเด้อพี่น้องนอนเอาเนื้อเอาหนัง อ่าจะได้โตไวๆ งั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่นะคะแม่แม่บายบายจ้าโอ้ไงทวน